สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับผมพี่ๆทางต่างประเทศก็ ขอบคุณมากครับผมที่แวะเวียนเข้ามา วันนี้ก็จะเสนอผลงานเพลง ปิดตำนานรักสามเศร้า ที่มีกันมานาน ผมละเบื่อเหลือเกิน รักสามเศร้าเนี่ยมันเป็นยังไงไอ้รักสามเศร้า พบกับผมสักหน่อยสิ เปลี่ยน เปลี่ยนตำนานเขาสักหน่อย หนึ่งนายใต้ฟ้า ยังมีค่าและมีค่าคนหนึ่ง เรื่องรอและไม่ต้องพูดถึงเธอว่าที่หนึ่งในคำหาย ผมคน คำให้ ชอบเที่ยวไกลละไปในใต้ลา มาพบสาววึงสาวกา มาพบสาววึงสาวกาสวยในใต้ลาให้เธอไป ผมดาวคนนี้จะเลือกใครดีระครับลุงป้า สาววึงหรือว่าสาวกา สามคนไม่มีปัญหาร่วมกันพูดว่ารักกันด้วยใจ ผมเลือก ทั้งสองมาเป็นคู่ครองละอยู่บ้านผมนี่ สามคนรักกันดีๆ สามคนรักกันดีๆชาวบ้านพูดจาไม่ดีว่ารักผมนี่ต้อง เป็นตำนาน สามคน อีสานจะมาปิดตำนานเรื่องรักสามเศร้า มีวึงมีกามีดาว มีวึงมีกามีดาวเรื่องรักสามเศร้าต้อง ปิดตำนาน หนึ่งใน ใต้ฟ้ายังมีค่าสามคนอยู่ด้วย สองคนแล้วก็เป็นสาวสวยมาอยู่กินด้วยกับดาวคำไฮ คนใจ ตรงกันจะมาปิดตำนานเรื่องรักสามเศร้า อยู่กินกันจนแก่เฒ่า อยู่กินกันจนแก่เฒ่า มีวึงมีกามีดาวเรื่องรักสามเศร้า ร่วมปิดตำนาน ติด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  ติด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  หนึ่งใน ใต้ฟ้ายังมีค่าและมีค่าคนหนึ่ง เรื่องรอและไม่ต้องพูดถึงถือว่าที่หนึ่งในคำหาย ผมคน คำหายชอบเที่ยวไกลละไปในใต้ลา มาพบสาววึงสาวกา มาพบสาววึงสาวกาสวยในใต้ลาให้เธอไป ผมดาว คนนี้จะเลือกใครดีล่ะครับลุงป้า สาววึงหรือว่าสาวกา สามคนไม่มีปัญหาร่วมกันพูดว่ารักกันด้วยใจ ผมเลือกทั้งสองมาเป็นคู่ครองและอยู่บ้านผมนี่ สามคนรักกันดีๆ สามคนรักกันดีๆ ชาวบ้านพูดจาไม่ดีว่ารักผมนี่ต้องเป็นตำนาน สามคน อีสานจะมาปิดตำนานเรื่องรักสามเศร้า มีบึงมีกามีดาว มีบึงมีกามีดาวเรื่องรักสามเศร้า ต้อง ปิดตำนาน หนึ่งใน ใต้ฟ้ายังมีค่าสามคนอยู่ด้วย สองคนแล้วก็เป็นสาวสวยมาอยู่กินด้วยกับดาวคำหาย คนใจ ตรงกันจะมาปิดตำนานเรื่องรักสามเศร้า อยู่กันจนว่าแก่เฒ่า อยู่กันจนว่าแก่เฒ่า มีบึงมีกามีดาวเรื่องรักสามเศร้าร่วมปิดตำนาน ครับก็ผ่านไปยกหนึ่ง เอาเริ่มใหม่ ทำไมมันลองยากๆ <coughs> หนึ่งในใต้ฟ้ายังมีค่าและมีค่าคนหนึ่ง เรื่องรอและไม่ต้องพูดถึงถือว่าที่หนึ่งในคำหาย ผมคน คำหายชอบเที่ยวไกลละไปในใต้ลา มาพบสาววึงสาวกา มาพบสาววึงสาวกาสวยในใต้ลาให้เธอไป ผมดาว คนนี้จะเลือกใครดีล่ะครับลุงป้า สาววึงหรือว่าสาวกา สาววึงหรือว่าสาวกา สามคนไม่มีปัญหาร่วมกันพูดว่ารักกันด้วยใจ ผมเลือกทั้งสองมาเป็นคู่ครองละอยู่บ้านผมนี่ สามคนรักกันดีๆ สามคนรักกันดีๆ ชาวบ้านพูดจาไม่ดีว่ารักผมนี่ต้องเป็นตำนาน สามคน อีสานจะมาปิดตำนานเรื่องรักสามเศร้า มีวึงมีกามีดาว มีวึงมีกามีดาวเรื่องรักสามเศร้าต้องปิดตำนาน หนึ่งใน ใต้ฟ้ายังมีค่าสามคนอยู่ด้วย สองคนแล้วก็เป็นสาวสวยมาอยู่กินด้วยกับดาวคำไฮ คนใจ ตรงกันจะมาปิดตำนานเรื่องรักสามเศร้า อยู่กินกันจนแก่เฒ่า อยู่กินกันจนแก่เฒ่า มีบึงมีกามีดาวเรื่องรักสามเศร้าร่วมปิดตำนาน วะ เสด็จเลยเพลงนี้ สามรอบเนี่ยก็เสียงก็เริ่มหายเนาะพี่ๆขอบคุณมากนะครับผู้ที่เข้ามา ให้ เข้ามารับชมให้น้องดาว ก็ ติดตามกันไปครับผมก็จะมีผลงานใหม่ๆออกมาให้ ฟังกันเรื่อยๆครับผม เพลงนี้ก็ ชื่อเพลง ปิดตำนานรักสามเศร้า ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจ บ้างนะครับ จาก สมองของ ชาวบ้านครับผม ผู้ไม่มีประสบการณ์ ทางด้านเสียงเพลง รู้เพียงเล็กน้อยก็อยากจะ มอบให้ เป็นความสุขนะครับผม ไม่ ยังไม่เก่งครับผมยังต้อง ขอคำติชมจาก พี่ๆอีกเยอะครับผม ถือว่ายังอ่อนมากครับผม ทางสังคม ก็ช่วยกันสอนเอานะครับพี่ๆฝากหน่อยผม ไม่มีอะไรครับผมกันเองกันเองทำมาบ้านผมมาหาผม เข้ามาหาได้เลยครับผม มา ตัวเป็นๆก็มาได้ผมต้อนรับครับยินดีต้อนรับดีอกดีใจถ้าพี่น้องมาหา ครับ ฝากไว้ด้วยครับหนุ่มคำไฮครับผมนครพนม หนุ่มนานครพนม